ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ต้นทุเรียนหมอนทองที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็อายุเข้าปีที่ สอง ปีกว่าๆจะเข้าปีที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีการแต่งกิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านสังเกตลักษณะกิ่งที่เราสมควรที่จะตัดและกิ่งที่สมควรที่จะเก็บไว้มีลักษณะต่างกันอย่างไร อันดับแรกเราดูที่กิ่งเล็กๆกิ่งนี้ก่อนครับนี่คือลักษณะของกิ่งเล็กสองกิ่งที่ เราสามารถที่จะตัดออกไปได้ ในขณะที่กิ่งพี่ที่อยู่ข้างบนตรงนี้กิ่งน้องครับอยู่ข้างบนตรงนี้เขาก็โตกิ่งนี้ก็โตเราจึงสมควรที่จะเอากิ่งนี้ออกไปได้นะครับเนี่ยตัดออกไปเลยครับเพราะว่าเล็กเหลือเกินแต่ว่ากิ่งนี้เราสามารถที่จะเก็บไว้ก่อนเนื่องจากว่าขณะนี้เมื่อก่อนนั้นเป็นป่ายางพารานะครับทางนี้ ต้นยางพาราปกคลุมนะครับจึงทำให้ กิ่งที่อยู่ซีกทางนี้ไม่ไม่ออกมาเนื่องจากว่าไม่มีแสงแดดนั่นเองแต่พอเขาตัดป่ายางพาราออกไปแล้วนะครับเริ่มได้รับแสงแดดนะครับกิ่งที่อยู่ฝั่งทางนี้เริ่มจะพัฒนางอกออกมาแล้วก็ปล่อยโอกาสให้เขา พัฒนาไปก่อนนะครับส่วนกิ่งเล็กๆที่อยู่ข้างบนทางโน้นนะครับเล็กๆเท่ากับไม้ตะเกียบเราสามารถที่จะแต่งออกได้นะครับ โดยเฉพาะกิ่งนั้นและกิ่งนี้นะครับเราตัดออกได้เมื่อเราแต่งออกไปแล้วก็จะทำให้กิ่งที่เหลือนี้ค่อยๆพัฒนาสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆตามอายุของเขานะครับ นี่ครับต้นทุเรียนต้นนี้เป็นต้นทุเรียนที่ พัฒนามาจากการเสียบข้างนะครับนี่คือจุดที่เราทำการเสียบข้างนะครับเสียบข้างติดแล้วตอเดิมนี้เราก็ตัดออกไปนะครับเป็นทุเรียนบ้านนะครับ การเสียบข้างนี้จะทำให้ทุเรียนเมื่อเสียบติดแล้วพัฒนาได้ค่อนข้างที่จะเร็ว น่าพอใจนะครับ ต้นที่เราเสียบข้างนี้จะเข้าปีที่สามแล้วครับเพียงแต่ว่าแต่ก่อนนั้นเขาอยู่ติดป่ายางพาราเขาโตได้ช้านะครับแต่ปีนี้ยางพาราเขาตัดออกไปแล้วที่สวนข้างๆบ้านเราเนี่ย ทีนี้เขาก็จะได้รับแสงแดดเต็มที่เดี๋ยวเขาคงจะพัฒนาได้ อย่างเป็นอิสระนะครับในช่วงนี้เดือนมีนาคมที่บึงกาฬนั้นแดดร้อนแรงมากนะครับหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะครับที่ฝนยังไม่เคยตกมาเลย ดังนั้นการให้น้ำนะครับสามารถที่จะให้น้ำทุกวันได้เลยนะครับสภาพของกิ่งที่เราตัดออกมานี่ก็จะ อวบนะครับอวบสวยงามสามารถที่จะเอาเอาไปเสียบข้างต้นอื่นๆได้หรือเอาไป เสียบยอดก็ได้นะครับนี่ กำลังเจริญเติบโตได้ดีเลยนะครับเอาไปเสียบยอดก็ได้เสียบข้างก็ได้นะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะนำเสนอท่านแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับในภาพรวมนะครับวันนี้เราก็ ทำการสปริงเกอร์น้ำให้กับทุเรียน ทุกต้นเลยนะครับ ช่วงนี้สามารถให้น้ำทุกวันได้เลยนะครับ อากาศร้อนมาก รอเพียงฝนมาช่วยก็คงจะชื่นขึ้นมาได้เยอะพอสมควรนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ